หากว่าไม่ใช้น้ำลาย พอจะใช้อะไรในบ้านทดแทนกันได้ไหมคะคุณหมอก่อนที่เราจะไปถึงเจลหล่อลื่นใช้พวก น้ำเปล่า อะไรใกล้ๆมือโลชั่นอย่างงี้ได้ไหมคะอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆมือแล้วอยู่ในห้องนอนนี่ใช้ได้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีคนพูดถึงว่าการใช้สารหล่อลื่นนั้นใช้ของในครัวได้ไหม
อา
น้ำมัน นะคะ น้ำมันต่างๆ ทีนี้ทางการแพทย์เนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรจะใช้ของใกล้มือหรือของในตัว เช่นการใช้วัสลินก็อาจจะเหนียวแล้วก็ถ้ามันเกิดเข้าไปในกรณีที่ผู้หญิงใช้เข้าไปในโพรงมดลูกก็จะเกิดทำให้เกิดอักเสบได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
หรือน้ำมันพืชก็เช่นเดียวกันมันมีไลปิดหรือว่าเป็นพวกไขมันก็อาจจะทำให้
ค่ะ
ไขมันแทรกเข้าไปข้างในได้ก็เกิดอักเสบได้ ดังนั้นสรุปว่าไม่แนะนำให้ใช้ของใกล้ตัว แต่ถ้าไม่มีจริงๆถามว่าน้ำลายได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่ก็อาจจะมีไม่มีกลิ่นมีอะไรที่ไม่พึงประสงค์
<chuckles>
อีกฝ่ายจะไม่ชอบนะคะ อีกฝ่ายจะไม่ชอบ หรือชอบ สรุปว่าต้องคุยกันสองฝ่ายว่าใช้ได้
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าสรุปว่าเขาผลิต เจลหล่อลื่นขึ้นมาเพื่อใช้ในการนี้ ซึ่งก็จะเป็นเจลหล่อลื่นที่ไม่มีอันตรายก็คือมันเป็นน้ำสามารถล้างได้หรือเป็นซิลิโคนก็สามารถ
ค่ะ
ล้างออกได้นะคะ ก็สรุปว่าใช้เจลหล่อลื่นทางการแพทย์นะคะเขาผลิตมาแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะคะ
อืม
ปลอดภัยมากกว่าค่ะ
รักคืออะไร